เจ้าเฮ็ดถ่าเด้อ
เออ
เดี๋ยว ล้างนี่ก่อนเด้อ
เออ
ฮะ ย่านเจ้าอู้งาน ข้อยบันทึกกล้องไว้
บักสมองเอ้ย ไปเลย ไป
ล้างนี่เด้อ
เออ
กล้องข้อยจับได้ ถอดออกเสื้อนะ บ่มี บ่มี เฮาลืมเอาผ้าเช็ดรถมาว่าจะ
ลืมผ้าเช็ดรถ เฮ็ดจั่งใด๋
เอาเสื้อนี่ได้บ่
บ้าติ
ซื้อให้ 50 บาท
โอ้ย ซื้อเสื้อกู 200 300
เอาก็บอกเมียว่าขุดปูแล้วขี้ตมมันถืก บอกเมียตัว ให้อีก 100 นึงซั่นเอา
เอา มึงไปหาเอาอย่างอื่นพุ้น
ฮะ
ล้างแล้วมึงจั่งไปเอา
แม่นบ่
เออ เอามาเช็ด
เจ้าเฮ็ดถ่าเด้อ
เออ
เดี๋ยว ล้างนี่ก่อนเด้อ
เออ
ฮะ ย่านเจ้าอู้งาน ข้อยบันทึกกล้องไว้
บักสมองเอ้ย
เอานะ เชื่อข้อยโลด
โอ้ย เออ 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 ไป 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 ไป
ล้างนี่เด้อ
เออ
กล้องข้อยจับได้ กล้องข้อยกว้างเด้
เออ
เดี๋ยวข้อยไปนี่ก่อนสักหน่อยนึง
เออ ไป
โอเคปะ
เออ ไป
ล้างถ่าเด้อ
เออ ถ่า
เดี๋ยวอู้งานนะ
เออ
มีกล้องนะ
เออ ว่าไป โอ้ย ห่ามึงเอ้ย เนาะ มาล้างรถซะนี่ เอากล้องวงจรมาติด มาส่อง เอ๊ะ มันเจ้าของน่ะ จักไปทางไหน ไปเฮ็ดถ่าไว้อย่างเงี้ย คือสิใส่หัวกับกูแท้บักผาก ติดแม่มันสิเห็นบ่บาดนี่ เออ มึงไปโดนเด้อ ล้างรถมันสิยากหยังนี่ ไปโดนๆ กูสิเฮ็ดมันแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ย
จ้า
เอ้ยเนาะ
คือมืดตึ๊บ
ฮะ
มืดตึ๊บมาเนี่ย
อิหยังมืดตึ๊บ
โอ้ย แต่พอแล้วนี่ ปิดกล้องไว้ไว้
กูล้างที่แล้วพอแห้งแล้วนี่
สิแล้วหรอบ่
แล้วแล้วนี่ เหลือแต่ผ้าเช็ดเลยนี่ สิเช็ดเด้บาด เช็ดเด้บาด
เดี๋ยว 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 มีสบู่หรือเปล่า สบู่อาบมันมีหรือเปล่า
โอ้ สบู่
เออ
ใส่สบู่
แม่น มีสบู่ติ
บ่ บ่ บ่มีนะ
เดี๋ยวถ่ายเด้อ ไปซื้อสบู่ก่อน
เออ ห่าฟาดมึงเอ้ยเนาะ เฮ็ดอันหนึ่งลืมอันหนึ่ง ผู้ดีมา กูขัดเฮ็ด เฮ็ดแล้วผู้ดีละ ส่วนที่มา งานบ่เฮ็ด ลอยอย่างเดียวแหม ถ้าแบ่งกันได้หน่อยกว่าอีก ได้ 300 มันฟาดไป 550 โอ้ย ตาย ตายแท้ๆ